จังหวัดลำปางเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่ เป็นเมืองที่มีความมั่นคงทางพลังงาน แต่กลับพบว่าหลายอำเภอโดยเฉพาะอำเภอเสริมงามและอำเภอสบปราบ มีปัญหาไฟตก ไฟดับบ่อยมากค่ะ ฝนยังไม่ทันตก ลมยังไม่ทันแรง ไฟดับแล้วค่ะท่านประธาน ยังไงก็ต้องขอฝากท่านประธานไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะคะ พี่น้องทั้งสองอำเภอนี่ต้องทนกับปัญหาไฟดับบ่อยๆ มานานกว่า 40 ปีแล้วค่ะ เรื่องสุดท้ายค่ะ ถนนทางหลวงแผ่นดินที่ 106 กิโลเมตรที่ 83 ถึง 85 มีอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะ ไม่เคยได้รับการแก้ไขใด ๆ อดีตสสท่านก่อนค่ะ ท่านเดชทวีศรีวิชัยก็เคยได้มาหารือผ่านสภาแห่งนี้ เปิดสภามาวันแรก ๆ สิ่งที่ดิฉันทำคือการตั้งกระทู้สอบถามไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม แต่จนถึงทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังไม่มีการแก้ไขใด ๆ เลย ชีวิตของพี่น้องประชาชนมีค่าค่ะ ท่านประธาน เราต้องรอให้เกิดความเสียหายทางชีวิตและทรัพย์สินอีกเท่าไหร่คะ จึงจะมีการแก้ไข ยังไงก็ขอฝากผ่านท่านประธานไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณท่านประธานค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไปท่านสนองเทพอักษรณรงค์เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้มีเกียรติกระผม สนองเทพอักษรณรงค์สมาชิกสภา ผู้แทนราษฎร จังหวัดบุรีรัมย์เขตเลือกตั้งที่1พรรคภูมิใจไทยครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ได้ออกพื้นที่ได้รับการร้องเรียนในหลายประเด็นครับที่มีความเดือดร้อน อันดับแรกได้รับการร้องเรียนจากท่านร้อยตำรวจตรีสมชายพิรมชาตินายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชุมเห็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เทศบาลเมืองชุมเห็ดนั้นเป็นเทศบาลที่อยู่ติดกับเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ซึ่งเป็นศูนย์กลางความเจริญ เทศบาลเมืองบุรีรัมย์มีพื้นที่เล็กเพียง6ตารางกิโลเมตร ขณะนี้หนาแน่น นะครับการเจริญเติบโตความหนาแน่นกำลังขยายเข้ามาที่เทศบาลเมืองชุมเห็ด ซึ่งมีพื้นที่ 46 ตารางกิโลเมตรมีประชากรพื้นที่ ฝากกระทรวงมหาดไทยและท่านผู้ว่าการการที่สองได้รับการร้องเรียนจากท่านวีร